นักร้องสาวรีวิวความรัก เจ็ด ปี คู่นี้หวานเหมือนวันแรกที่คบกัน เป็นคู่ที่น่ารักและคลั่งรักสุดๆสำหรับคู่ของฟางธนันต์ธรญ์กับหนุ่มว่านธนกฤต ซึ่งในปีนี้ทั้งคู่คบหาดูใจกันเข้าสู่ปีที่ เจ็ด แล้ว โดยล่าสุดฟางได้ออกมาให้สัมภาษณ์รีวิวความรัก เจ็ด ปีว่า ฟางเขาเป็นคนสม่ำเสมอ วันแรกน้อยยังไง วันนี้ก็น้อยอย่างนั้น เขาเป็นคนสม่ำเสมอ ใส่ใจดูแลดี เขาเป็นคนอารมณ์ดี เป็นคนกวนๆ ตอนแรกปรับตัวไม่ได้ ตอนนี้เข้าใจดีแล้ว ที่เขาพูดอะไรก็ต้องเอาไปหาร เชื่อ ห้าสิบห้าสิบ ตอนนี้เป็นระบบที่เข้าใจดีแล้ว ตอนแรกเชื่อหมดเลย ว่านเรื่องอนาคตต้องวางแผนอีกที เพราะต้องพาครอบครัวของทั้งสองฝ่ายมาคุยกัน มาตกลงกันว่าจะยังไงดี งานนี้ทั้งคู่ได้เผยว่าไม่หวั่นอาถรรพ์รัก เจ็ด ปี